โอ้นี่จ้า เป็ดบ้านอาจารย์โช เป็นยังไงบ้างนี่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  ขาวจั๊วะ น่ารักมากเลยนี่อยู่สบายมากเลยไม่มีใครมาจับฆ่าเขา
น่าออกไข่เก่งให้อาจารย์กินประจำเลยโอเปร่าเนี่ยที่หันหน้าเข้ารั้วไม้ไผ่อะ
อ๋อตัวนั้นเหรอ เดี๋ยวต้องซูมเข้าไปดู
ตรงนั้นแหละ
อ๋อนี่โอเปร่าโอเปร่า
อ่าตรงนี้
ว่าเพื่อมั่งอะ
ไข่เก่งไข่อร่อยไข่ใหญ่
โอ้โหดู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 โอ้โห โอ้กินหญ้ากันใหญ่เลย นี่นี่นี่ใครคิดว่ามีแต่วัวควายกินหญ้าเป็ดก็กินหญ้านะจ๊ะ เวลาเขาด่าว่ามึงโง่นี่กินหญ้านะกูกินข้าวนะไม่ได้กินหญ้านี่เป็ดก็กินหญ้า คนไทยก็กินหญ้าเหมือนกันหญ้าหวาน <laughs> โอ้โหเป็ด สวยงามมากเลยนี่
มาโยนตรงนี้เดี๋ยวบ้าง
นี่บางคนสงสัยว่าขวดน้ำอะไรผบ
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
เป็นน้ำหมักธรรมชาติ
ใช่ใช่
สังเคราะห์แสงก็คือเอามาตั้งตากแดดไว้
ใช่
เราใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าจุลินทรีย์ เอามาแล้วโอ้เป็ดกินหญ้านะจ๊ะเป็นไงเป็นไง นี่เขาเป็นสิวอักเสบหรือเปล่าทำไมมันแดงๆอ่ะ
เป็นเป็ดเทศ
ฮะ